ແມັກອອກລົດບໍ?
ອອກລົດໃໝ່.
ເອີຍ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ มีลิงอยู่ข้างบนพี่น้อง ມີແມ່ຄ້າມາຂາຍ ມາຊື້ບັກຂາມ ຂາຍບັກຂາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາເງິນນັ້ນ ຊື້ບັດເຕີມເງິນ. ມາຊື້ບັກຂາມຫາກບໍ່ ອັນນັ້ນ ຫາກບໍ່ມີຄົນຂຶ້ນ.
ມັນເຍອະມາກ ກໍກິນຫຼາຍກໍ
ເພາະຜູ້ສາວເຈົ້າຄືບໍ່ຂຶ້ນເອງ? <laughs> ວ່າເຈົ້າຄືບໍ່ຂຶ້ນເອງ?
ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ເອົາຄົນ.
ອ້າຍ ເອົາມາເກັບຕັ້ງແຕ່ອ້າຍທາງນະ.
ໃສ? ຢ່າເພິ່ງເດີເຮີ້ຍ ຂ້າງບົນຢ່າເພິ່ງເດີ. ເອີ ເອີ.
ມັນຢາກມະຂາມຫວານໆ ຈາງໆ.
ເອົ້າ ໂອ້ຍ ລອງເທົ້າເພິ່ນກັນເນາະ.
ເກີບເພິ່ນເອງ ກ້ອງກໍມາຂາຍເອົາ.
ເກີບ. ຄົນມາຊື້ບັກຂາມມັນມີແຕ່ຜູ້ຍິງພີ່ນ້ອງນະ ຜູ້ຊາຍບໍ່ເອົາມາ.
ໄລຟ໌ສົດບັດນີ້ຫະ.
ໄລຟ໌ສົດແລ້ວນີ້ ໄລຟ໌ອອກຢູທູບ. ບ່າວສິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄົນຂຶ້ນໃຫ້. ນຳຫາຄົນຂຶ້ນກໍບໍ່ໄດ້ ສຸດທ້າຍມາໄດ້ບ່າວສິງ. ຮະ?
ລົງຢູທູບ
ແມ່ນ.
ມາໃສ່ຊິລົງຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຫຼິ້ນໄດ້ຈາກຢູທູບບໍ່ນີ້ຮະ?
ເຈົ້າອັນອອກຕ່າງປະເທດບໍ່ໄດ້. ເອົາບໍ່ຜົວ?
ສະແດງວ່າ
ຊິຕິດຕໍ່ໃຫ້.
ຕ່າງປະເທດແມ່ນບໍ່?
ເອົາບໍ່ຜົວ ຜົວເທີ?
ບໍ່ແມ່ນໄດ້ເງິນຈາກຢູທູບ. ບໍ່
ກໍໄດ້ ໄດ້ຢູ່ຈາກຢູທູບກໍ
ໄດ້ເທົ່າໃດ?
ໄດ້ກໍມັນເປັນຄວາມລັບຂອງຢູທູບເນາະ ບອກບໍ່ໄດ້.
ຄົນຕິດຕາມເທົ່າໃດຈ້ະ?
8,000 ປາຍ.
ໄຂ່ມົດແດງ.
ໂອ້ຍ ຜ້າປະຕູ
ຕົກບໍ່ຕູ້? ໂອ້ ເທິງເຮົາໄດ້ບໍ່ຕູ້? ຮະ ຕົກບໍ່? ມີແຕ່ໄຂ່ມົດແດງ
ໄຂ່ມົດແດງ ສາຍໄປໃນໄຂ່ມົດແດງ.
ເອີ ມີມົດແດງຊິເນາະ ອັນນັ້ນບໍ່ກັດສິງບໍ່ຊະ? ເອີ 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 ເຈັບ ສິງ ส่งเสียงหน่อยเสียง
ว่า
เออให้พี่น้องได้ยินนำ
สิได้จักสอบ
โอ้บอกเสียงพี่น้องไอ้พวกอยู่เทิงพวก ลิงอาชีพเก่าพี่น้องขึ้นกีซี่อาชีพเก่า ตะกี้ขึ้นกีซี่เก่งคือยังนี่
บ่สุกเนาะ
ความลำบากตะกี้ด้วยสิว่าขึ้นกีซี่หากีซี่ คอยไปหากีซี่นั่น
ก็จะลงทางบ่
ว่าจะลงทางแล้วก็กีซี่หล่นที่หัวจนหัวแตกเลย
เดี๋ยวนี้บ่มีบ่
เดี๋ยวนี้บ่มีกีซี่แล้ว
ป่าเลยแล้ว
มีอยู่มันหนักอึดหนัก บ่จักโคกเลยนี่นอกจากเขาไปใกล้ๆเขาขี่รถไปหามีอยู่แล้วคนในบ้านไปหาก็มีอยู่ได้
พบเด็ก
เออหาเขาขี่รถไปหาเขาไปหาใกล้
สิแพง
บ่มันไปตั้ง YouTube ไปจ้ะ
อ้าย
ใช่บ่ มันอยู่ลาวหรือตั้ง
นั่นจะตามเนี่ย
พอเด้ออย่ามาอีกสิมากิน
ไม่ใช่หน่อยนะ
นะยอดขึ้นมาน่ะ
เอาแม่
โคตรขึ้นมาน่ะ
พักเก็บเอาให้เขาไปเก็บเอาแม่อย่างใดพักยัง
ไม่ใช่หยอดมันน่ะค่ะ
สิขอมาแข้งบ่ขอหยังหลาย
เก็บเอา
มันแต่
ยอดอันนี้ทำไม่ใช่ใหม่
มากินน้ำบ่ทันน่ะมัน
เนี่ย
ขอมาแข้งก่อน
เอาได้ไหมอย่างใดนะ
ล่าได้พอกินนะ
คุณน่ะมักเล่นกัน
ใส่ซุปเทาได้เนาะ
มักเล่นกันน่ะมันจนอ่ะจนอีเมลขำไว้มันดกตายอืม
สมุนไพรก็มีนะใส่ต้มไก่ก็ได้
อยู่ใส่มักอันนั้นแหละ
น้าว
อันนี้นะ
เฮ็ดแต่ไอ้ไก่แล้วเอามาใส่
ภาคอันนั้นงามเลยเนาะ
ก็อะไร
ผัก
ภาคตั้งใจ
ตลอด
ไม่ใช่สมุนไพรจะว่า
พักต่างสายกันง่ามบ่ทำเจ้าดอก
ต้องสิต้อง
<laughs>
แบ่งเด้ออันเงินจาก YouTube ค่าค่าย
พาไปพรีเซนเตอร์ให้
ไปต้องไปให้ต้องไปใส่บิกินี่ให้คอยเพิ่นก่อน
สิใส่บิกินี่สิใส่ไปใส่ว่ามีฮอดทะเล
ใส่อ่างน้ำ
<laughs> เดี๋ยวอันสิเอาอ่างน้ำเอาอะไรมาให้ ฝายางมาให้
กับงานนี่นำเด้อ
มากอันนั้น สุมเจ้าอัน คิดกันไว้นะไฟสิขึ้นเป็นคนขึ้นมานะ นี่
ว่าที่ผู้บ้าผู้บ่าวสาวไอ้สิขึ้นว่าให้เพิ่นน่ะนั่นนี้
โอ้ย
เออ มีคนขึ้นเพิ่นน่ะกลับมาเลยเนาะ
โอ้ยวางแผนไว้นั่นเจ้านั่นสิเป็นคนขึ้น
คาราบ่บ่าวบ่มีคนขึ้นก็เออสิเอาคนขึ้นมานะ
อันนั้นเฮ้ยเขาบ่ได้เข้าประเด็นเขาบอกเพิ่นแล้วว่าสิเอากุ้งไปนำเขาบอกแล้วว่าเพิ่นขึ้นบ่ได้
มีผู้ขึ้นเพิ่นน่ะมี
กูนี่ตัวมึง
เพิ่นน่ะบักขามก็มีเพิ่นน่ะบักขามคนขึ้น
เขาว่าบ่มีมึงสิมาบ่ซะ
เอาก็ว่าอันว่าบ่มีคนขึ้น
แม่นบ่เลยเนาะแม่นเลยเนาะ
<laughs> โดย โดย
เอ้ย
ว่าบ่มีคนขึ้นจ้าสิไปหาคนมา
ไม่แน่ถุงมือเบื้องหนึ่งนะ มีกลัวสิยัดที่ถุงนะ เบิดระบบอันนี้นะ
เบิ่งไปเป็นบ่ทางนี้
งาค้างเขาแต่มันหมัน
เออ เอาคือง่าอีหยังค่อยๆ
หางม่วงนั่นต้นม่วงนี่ขึ้นบ่ได้เด้ไงน้อยแบบนี้
ค่อยบ่
ตกนิ้วเหรอ
น้องสิง เออเงี้ยวอีกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวกินแซ่บ
ก็ได้ไปก้อยเจียวเลย
เอาละ
แกงไว้มื้ออื่นสิมาเอา
อยู่ข้างในก็มีนะมะขาม
จะได้ขึ้นได้ใช่ไหม
จะในขึ้นได้เจ้าเอาอยู่ขึ้น
มันหักอึดนะ
อึดยังอึดคนขึ้น
อึดบักขามมันบ่ยากหรอก
เออ
มึงบีบมึงนำเลยครับ
หมูสิงกัน หมูสิงสั่นลงมาบอกส่งสัญญาณเลยพี่น้อยโดนหัวเมื่อกี้
เอฟซี เด็กลีนะอีนายอันกระเทยมันติ แม่หญิงลีเดี๋ยวติดกรุงเทพ เพิ่นเข้ากรุงเทพมันแฟนคลับเพิ่นนั่นหลายวันมาต้อนรับ
หมากดิบกระลายเนาะอีเนาะ ก็
ข้ามเปียก
เล็บละลายบ่ชุก
หลายเหรอ
แม็กออกรถบ่
ออกรถใหม่
เอ้ย
ไปดีพี่น้อง
เอาแม็กออกรถใหม่เหรอ แม็กบอกแม็กสิออกรถใหม่
สบายดีพี่น้อง ลูกหลานสิออกรถใหม่ป่ะ
คงเขาแต่เอาแอบมากเลย
รถเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้ามาซื้อมะขาม
มาขึ้นเดี่ยวแท้
ห่านนะหมด
หน้าที่เจ้าบ่สะเทียน
แม่น แล้วห้องก็ไผ่พุ่นละ ได้ข่าวจักสอบทุกเจ้าปีนี้
100 ปลาย
ร้อยปลาย หน้าบ่หน่อยต้น
40 นะ 40 สอบ
40 สอบไว้พอดีเฮ็ดซั่นนะข่อยจะไปเฮ็ดนำเด้อ
ไปไหน
เฮ็ดร้อยปลายน่ะเมื่อยโพดเลย
100 ปลาย 120
ขี่รถไถบ่
มาให้แม่กินส้มจ้าผ้า
กินสมนำ นี่มาคามมักดิบนำ
ผักขะแยงมากินกับอีกเนาะ ผักมีอยู่ผักแยง ใส่ เอามามื้อนี้นะ
งามเลยบ่เลย
ผักแยงดิบ งานนี่หลายเลย
แล้วว่าเก็บเอาไว้
ผักอะไรตัวนี้
ถุงเดียวเหรอจับมือ เขาก็บอกว่า แกงแค่ อันแข็งมานะ
กินกระปุกปลาดุก
กินส้มเด้อที่เทิงน่ะ
มันลงมากินเห็นได้สามเอิญมัน สุดยอดบ่ได้มาคามเด้
สิแล้วจะมากินเด้อดิ ถ้าอยากแต่บ่มีงัวเนาะ
มีแล้ว
ผลไม้กินน้อยแล้วเสียง บุกมาแล้ว
งัวน่ะบ่
ง่วนเฮือนนั่นมา
11:07 ว่าได้ฝึกไปสั่นเนี่ยว่าสั่นเอาสั่นเอา
ห่วยบ่
ก็หลายเลย
ท่านได้ขึ้นจักเทื่อบ่นี่นะ
ยัง
เว้ยก็น้อยปีนี้เพิ่นว่าสิบ่ขายเพิ่นว่าสิดำนะ
คันมัน
เขาสั่ง
คันสุเจ้าบ่มาเนี่ยบ่ได้ขายดอกนี่
เอาไว้กินบ่
บ่ไว้กินเนี่ย มากินบ่เบิดดอก ที่เหลือก็ถิ่ม
ทุ่งไว้เด้
เอาไว้ใส่ต้ม
เออใส่ต้มใส่แกงกันละ
ใส่ต่ำน้ำมะขามเปียก บ้านนี้บ่มียานางบ่
โน่ไอ้นางบ่มี
โอ้ไม่แล้ว
ไอ้เฒ่า มะขามเจ้าบ่มีบ่ ไปหาคนมาขึ้นไหนเนี่ย
มาไหนแกมาข้ามเลยเนี่ย
หาคนมาคืนน่าสิชื่อเอา
สิซื้อเอา
นี่บ่อยึดโกกเจ้าน่ะไม่ง่าย
ที่ใส่ใส่
โอ้กุกนี่เนี่ย
ทางนี้
เส้นทางนะ
คักแล้วคักแล้ว
ได้สิเก็บเบิดบาทเนี่ย
เว้ยว้าว
ทั้งเทิงก็ยังมีแหละทั้งป่ามันน่ะ
เจ้าอันขึ้น เจ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะ
ต้นมันกว้าง
จนคนบ้านไก่บ่
ต้นคนบ้านไกลมัน
บ่เคยลงมาจากเทือบาทเนี่ย
ลงมาบัดนี้ผมมีอีเวียก็ลงมาเล่นก็ได้
ไก่ก็เนาะ
มากินน้ำบ้านน้ำมงเถอะมันแสบกว่าบ้านอันน้ำบ้านอันชุมเจ้าอยู่
ว่าบ่
น้ำมันไม่คือกันวะ
อยากได้คนใส่ยาพิเศษไปด้วยสะ
เสือคอกุดบ่แซ่บคือกันนะ เสียบเลย เหิมยากมาน้อยๆนี่แซ่บนะ มันอยู่ในมัน
โอเคพี่น้องท่านคลิปนี้ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าผู้ใดสนใจผู้สาวติดต่อมาหาไก่ได้เด้อ
สุดยอดขึ้นต้นไม้
คือบ่ให้คลิปกินโชว์น่ะ
ซุมเจ้าโสดโยโสดบ่เอ้ยอยากหนาพอยังหนาเนี่ยเอาโสดจริงหรือบ่จริง จริงผู้ไหนเนี่ยผู้เสื้อเขียวเนี่ยฮะ
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
แยกกันหา แยกกันหางอน
โอเคพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย